เอ๊ะ ท่านผู้ชมดูอัตราเขาดีขึ้นแล้วนะคะ เขาเดินสี่ขาได้แล้วค่ะ เขาเดินสี่ขาได้แล้วค่ะ เขาเก่งมากเลย นี่โอ้ เนี่ยพ้นทุกข์นะพ้นทุกข์ก็วิ่งมาหานะคะ นี่รักเหมือนกันค่ะลูกรักเหมือนกันรักเหมือนกันโอ้เลียเลียเลียอ่ะสวัสดีท่านผู้ชมสิ รู้ไหมว่าท่านผู้ชมอ่ะ เขารักลูกมากเลยนะเขาเป็นห่วงลูกมีแต่คนเป็นห่วงลูกเข้าใจไหม นี่ ขอบคุณเขาก่อนเร็วขอบคุณท่านผู้ชมก่อนเร็วขอบคุณ FC ก่อน ขอบคุณครับขอบคุณครับที่รักผมนะครับขอบคุณที่เป็นห่วงผมนะครับตอนนี้ผมดีขึ้นแล้วผมเริ่มเดินสี่ขาได้แล้วครับ นี่ท่านผู้ชมดูนะนี่เขาพยายามเดินค่ะเห็นไหมคะ ดงเด้งดงเด้งเขาเดินตั้งแต่เช้าเลยค่ะเห็นคุณพ่อบอกนะคะนี่ แล้วคุณแม่ก็มาถ่ายให้ท่านผู้ชมดู อยากให้ดู เขาเดินนะคะมานี่ อาตาเดินมาหาแม่เร็ว ตา มาเดินมา ไหนโชว์หน่อยเร็วๆ โชว์หน่อยโชว์หน่อย เร็วๆมามามาลูกมา โชว์หน่อยเร็วอันนี้นี่นี่นี่เขาเดินได้แล้วนะคะแต่ก็ยังไม่ได้เดินได้แบบสี่ขาแบบ 100% นะคะ เก่งจังเลยสู้ๆนะลูกนะแล้วก็อย่าวิ่งเป็นตรงโกดังอีกนะเข้าใจไหมไม่ต้องไปไล่เขาอีกแล้วนะ อย่าไม่ลูกเดี๋ยวเขาจะฟาดเอาครั้งนี้มันจะไม่โดนขานะลูก มันจะโดนหัวนะเข้าใจไหม นี่ ท่านผู้ชมดู เขาเก่งมากเลยเขาพยายามนะคะ นี่ <laughs> โอ้โห สุดยอด คุณพ่อนะคะดูแลเขาด้วยการให้กินยาแก้อักเสบนะคะ แล้วก็คอยเช็คว่าเขาอาการเขาเป็นยังไงระดับไหนนะคะเนาะ ว่าเพราะว่าคนคือแบบ เราแบบเคยเลี้ยงน้องหมามาเนาะเรารู้ว่ามันเขาเจ็บระดับไหนรุนแรงแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะก็ประเมินอยู่ค่ะ เข้าใจในความห่วงใยที่ ทุกท่านมอบให้นะคะแต่ว่าเราก็อย่างที่คุณแม่บอกว่าเราจะไม่ทิ้งให้ลูกๆนะคะเขาจะต้องแบบ เป็นอะไรมากอย่างแน่นอนนะคะ เนี่ยเชื่อใจพวกเราได้นะคะเห็นไหมอย่างตอนเนี้ย อัตราเขาก็ เดินนะคะได้แบบสี่ขาแล้วค่ะ เนาะกระดูกไม่หักใช่ไหมคะ โอ้ได้และอีกอย่างหนึ่งนะคะคุณพ่อเอาน้ำมันนวดนะคะบัวสวรรค์09นะคะทาให้เขาด้วยนะคะทาตลอดเลยค่ะคุณพ่อก็เอามาเหยาะที่เท้านะคะแล้วก็ทาให้เขาค่ะ ใช่ไหมอุ้ยดูดิดูจากเขาอ้อนอ่ะ เขาอ้อนอ่ะเนี่ยเห็นไหมเหมือนลูกเลยเหมือนลูกที่เป็นคนเลย ใช่ไหมอย่าเดินไกลนะลูกฝึกเดินแถวๆนี้แหละไม่ต้องไปหน้าบ้านนะไม่ต้องไปที่โกดังนะลูกนะ ไปเลย เนี่ยค่ะก็ให้เขาฝึกเดินอยู่แถวๆนี้แหละค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวคุณแม่นะคะจะพาท่านผู้ชมไปดูคุณพ่อตัดหญ้านะคะ ไปค่ะท่านผู้ชมไปดูคุณพ่อตัดหญ้ากันค่ะ นี่นะคะก็เดี๋ยวให้ดูแนวที่คุณพ่อตัดก่อนค่ะ นี่จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ เสร็จแล้วนะคะนู่นค่ะ เขาตัดไปถึงนู่นแล้วค่ะ ไกลๆนู่นนะคะตรงป้ายนู่นป้ายขาวๆนู่นค่ะ โอ้โห อัตตานะคะก็ยังเดินตามคุณแม่นะคะสี่ขานะคะ แต่ว่าเดินยังไม่ค่อยแบบเต็มร้อยเท่าไหร่นะคะ ไปดู นักบินนะคะ นี่เห็นไหมคะเรียบเลย อุ้ยดีใจจัง อัตตาเก่งแล้ว เห็นไหมคะมะละกอเขาดีใจเขาสดชื่น โอ้ เมื่อวานนะคะก็กะว่าจะตัดแต่ว่าเครื่องตัดหญ้าเสียเอาไปซ่อมนะคะพอได้เครื่องมาปุ๊บคุณพ่อก็ นี่เลยค่ะลุยเลยค่ะเห็นไหม ชม นี่ตัดไปถึงป้ายนะคะ วันนี้นะคะแบบอากาศดีนะคะเพราะว่า ฝนมันตกนะคะไม่รู้ว่าตกที่ไหนนะคะแต่รู้แต่ว่าเมื่อวานอะที่บ้านสวนนะคะฟ้าร้องนะคะฟ้าแลบนะคะเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ รู้สึกว่าฝนน่าจะตกหนักนะคะที่ไหนสักที่ในลำพูนนี่แหละค่ะวันนี้ตื่นเช้ามาอากาศก็เลยสดชื่นเย็นนะคะไม่มีแดดเลยค่ะ นี่นะคะ นะคะ อันนู้นก็จะเป็นบ้านนะคะเราสองคนตายายนะคะ พ่อไปถึงไหนแล้วจ๊ะพ่อ โบกมือทักทายท่านผู้ชมหน่อย นี่จะตัดอีกรอบหนึ่งเหรออ๋อ นี่นะคะคุณพ่อตัดไปถึงป้ายตรงนู้นนะคะแล้วก็วนกลับมานะคะตัดซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ โอ้โหพ่อเถาวัลย์ระวังเด้อพ่อ
แล้ว
เครือเถาวัลย์มันเยอะค่ะ เวลาตัดนะคะคุณพ่อจะต้องแบบ ระวังแล้วก็แบบต้องคอยมันดึงนะคะเถาวัลย์ออกจากไอ เขาเรียกว่า ตรง ที่ตัดอะค่ะ พ่อตัดซ้ำอีกรอบนึงเหรอ
ตัดตรงนี้
อ๋อพ่อต้องดึงพ่อไม่งั้นมันก็จะหวั่นอย่างนั้นมันจะทำให้พ่อเสียเวลา
มันต้องใช้ใบมีด
ไม่ต้องตัดมันหรอกดึงเพราะว่ามันเป็นแค่เครือพ่อ เออ ใช่ พ่อดูลูกชายคุณอ่ะ
เขาดีแล้ว
ใช่ เขาเดินนะพ่อ พอเขาดี พอเขาแบบว่า ดีขึ้นนะ เขาเดินอ่ะ พ่อก็เดินตั้งแต่เช้าอ่ะ เดินไปเดินมา
เขาดีแล้วเขาได้ทานยาแล้วเขาก็ดีขึ้น
เหลืออย่างเดียววิ่งอ่ะ <chuckles> วิ่งแทะ
แล้วอย่าไปไล่เขาอีกนะลูก ทีนี้เขาใช้อย่างอื่นแล้วพ่อช่วยลูกก็ได้เด้อ
ไม่มีอะไรหยุดยั้งความซุกซนของอัตตาได้นะคะ <chuckles> ดู <chuckles> ขนาดขากระเพกกระเพกนะคะ บาดเจ็บยังเดินอ่ะ นี่เห็นไหมคะ อู้ พ่อมะละกอมันโตไวเนาะ
โตครับเดี๋ยวใส่จุลินทรีย์บำรุงเดี๋ยวก็ขึ้นแล้ว ไม่กล้าพ่น หญ้าเยอะ เดี๋ยวหญ้าโต โตกว่ามะละกอ
เช้านี้นี่ดีมากเลยพอไม่มีแดดเนาะ แล้ว
ฝนตกไกลไง
ใช่อากาศก็ดีดี วันนี้อากาศสดชื่นมากเลยอ่ะ
ฝนตกที่อื่น เดี๋ยวจะพ่นฮอร์โมนแล้วเนี่ย จุลินทรีย์อ่ะ ถ้าพ่นป๊อปเขาจะทะยานเลย เพราะรากเขาเดินแล้ว
เพราะเวลาพ่อเอามือหยุมหยุมหญ้าพ่อต้องระวังงูตัวเด้อ บางทีแบบงูมันซุกอยู่ตรงกอหญ้า
เถาเนี่ยมันทำให้ติดเครื่องตัดหญ้า
ลูกให้กำลังใจ น่ารัก เดี๋ยววันนี้นะคะ เอ้ย ไม่ใช่เช้านี้คือจะให้คุณพ่อนะคะ ตัดแค่นี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะคะ ก็จะตัดนะคะ เพิ่มอีกนะคะ คือตัดแค่ช่วงนี้ก็เป็นแบ่งเป็นช่วงๆค่ะ ตอนเช้าตัดช่วงนี้นะคะ อีกวันตอนเช้าก็ตัดอีกช่วงหนึ่งค่ะ เพื่อเป็นการแบบถนอมกำลังเนาะ ลูกหนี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 แล้วเร็วเร็วเร็ว พ่อตัดหญ้าแล้ว โอ้
อีกแล้ว
พ่อรู้ไหมวันหลังที่พ่อจะเอาอะไรออกจากใบมีดอ่ะพ่อต้องดับเครื่องก่อนมันอุบัติเหตุได้ นี่ ก็เดี๋ยวให้คุณพ่อนะคะเขาตัดหญ้าไปนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็ไปทำหน้าที่แม่บ้านนะคะ ด้วยการ ทำความสะอาดบ้านนะคะ มะละกอเห็นไหมคะเขาสวยงาม ไปเลยลูกไปเลย ไปเข้าบ้านเร็ว พ่อเขาตัดหญ้าอยู่ไปลูกค่อยๆเดินไปเร็ว เมื่อคืนนะคะลมแรงมากเลยคุณแม่ก็คิดว่าฝนจะตกนะคะคุณแม่ก็เลยปิดหน้าต่าง นะคะในส่วนของข้างบนนะคะแล้วก็เพิ่งมาเปิดในตอนเช้านะคะแล้วก็เอาผ้าห่มนะคะ ต่างๆนะคะมาสะบัดขี้ฝุ่นแล้วก็พับเก็บค่ะ เมื่อคืนนี้คือนอนแบบว่าปิดหน้าต่างหมดเลยเพราะว่ากลัวว่า ฝนตกนะคะหรือว่าพายุมาเนี่ยนะคะแบบฝนมันจะสาดเข้าไปเนาะ ก็นอนในส่วนของชั้น3บนดาดฟ้านี่คือจะอากาศดีมากเลยค่ะเย็นสบายนะคะแบบหนาวเลยอะท่านผู้ชม นะคะ ก็ตั้งแต่ปูเสื่อน้ำมันเนี่ยก็คือดีดีเลยแบบดูสะอาดสะอ้านดู แบบว่าน่านอนอะค่ะท่านผู้ชม สำหรับท่านบางท่านบอกว่า เดี๋ยวถ้าลมมาอะไรเงี้ยมันจะหลังคามันจะปลิวจะพังไหมคือจะบอกว่าโครงสร้างมันแน่นหนามากเลยค่ะท่านผู้ชมคือแบบว่ามันจะมีตัวล็อกเนาะ มันมีตัวล็อกแล้วก็มีตัวยึดนะคะมันก็เวลาเจอลมหนักๆนะคะมันก็ไม่ปลิวนะคะเนาะแต่ว่ามันก็อาจจะแบบโยกเยกนิดนึงนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายคุณแม่ก็กะว่า ถ้ามีตังค์อันนี้คือแค่โครงการนะทุกคนเนาะก็คือด้านท้ายนะคะกะว่าจะทำเป็นระเบียงนะคะจะทำเป็น เขาเรียกว่าระเบียงเอาไว้นั่งแบบให้คุณพ่อจิบกาแฟได้อะไรเงี้ยค่ะข้างบนนะคะ ที่มันเหลือนะคะในด้านท้ายอ่ะจะทำเป็นแบบ ดาดฟ้าอะไรเงี้ยนะคะแบบ เอาไว้นั่งอะไรเงี้ยค่ะจิบกาแฟแล้วก็จะมีที่เขาเรียกว่าที่พิงด้วยนะคะที่เป็นเหล็กอะนะคะแบบ อะไรเงี้ย เนาะอธิบายยังไงก็คือจะเป็นแบบว่าโครงสร้างขึ้นมาเป็นระเบียงแล้วก็มีแบบว่า เหล็กนะคะโครงเหล็กล้อมรอบอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็มีเก้าอี้นะคะไว้แบบเก้าอี้นั่งเอาไว้กินกาแฟอาหารเช้าเวลาไปแคมป์อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าต้องค่อยๆทำนะคะท่านผู้ชม ก็ ทำไปเรื่อยๆค่ะนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็คือบ้านเนาะ อันนี้ก็คือบ้านของเราสองคนตายายนะคะ บ้านที่ต้องอยู่ไปจนถึงอายุนู่นนะคะแบบ60นะคะ อย่างเงี้ย อยู่จนก่อนที่จะขึ้นภูอะค่ะ ขึ้นไปอยู่บนภูอะจนแบบร่างกายไม่ไหวอะค่ะแล้วขึ้นไปอยู่บนภูอะนะคะ อย่างเงี้ยเตรียมแบบว่าเหมือนแบบภูนี่คือเอาไว้แบบ เอาไว้อยู่ตอนบั้นปลายที่แบบรู้สึกว่า กำลังตัวเองเริ่มถดถอยแล้วนะคะ เอาไว้แบบเป็นที่แบบฝังสังขารอะไรเงี้ยค่ะ ฝังร่างอะไรเงี้ยค่ะ ฝัง ตัวเองอะไรเงี้ยค่ะทุกคน อันนี้คือสิ่งที่คิดและวางแผนเอาไว้นะคะ เนาะแต่ว่าตอนนี้ก็คืออยู่ในรถบ้านนี้ไปก่อนนะคะ อยู่อาศัยแบบเป็นบ้านจริงๆไปก่อนอะไรเงี้ย นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ไปทำงานบ้านก่อน ให้คุณพ่อนะคะ ตัดหญ้า ไปนะคะ เห็นไหมคะทุกคนเรียบเลย จากตอนแรกมันจะมีหญ้านะคะ ขึ้นแบบคลุมจนแบบ เป็นพุ่มนะคะ เขียวไปหมดเลย แต่ตอนนี้คือแบบคุณพ่อตัดจนเรียบแล้วจนถึงป้ายนู่นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็ไปต่อ ที่เหลือนะคะ จนเสร็จจนถึงมุมนู่นแล้วก็มาทางนี้นะคะ ตรงด้านหลังกอไม้ไผ่ อันนี้ก็เสร็จตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปตัดในส่วนของหน้าบ้านที่ไม่ใช่ตรงโกดังค่ะ โกดังไม่ต้องตัดอะไรมากค่ะ มันเป็นแบบ หญ้าแบบต้นเล็กๆอะไรเงี้ย เนาะ โอเค เดี๋ยวคุณแม่ไปทำงานบ้านก่อน นี่ท่านผู้ชมตอนนี้นะคะ คุณพ่อกำลังอุ่นกับข้าวนะคะ ตัดหญ้าเสร็จแล้วนะคะ ต้องรีบกลับมาอุ่นกับข้าวให้ภรรยาทานนะคะ ภรรยากินนะคะ
กลับมาก็ต้อง
อันนี้ คืออะไรพ่อบอกท่านผู้ชมหน่อยสิ
น้ำพริกไอ้แมงดาที่ FC ส่งมาให้แล้วคุณพ่อก็เอามาทำเพิ่มเติมครับ ใส่มะเขือเทศเข้าไปอุ่น
นี่นะคะ มันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ
แต่
น่ากินไหม
ก่อนทำกับข้าวเนี่ย ก็เอายาให้ลูกชายกินละ
ให้อัตตากินแล้ว
ใช่เขาดีแล้ว
แล้วพ่อไปเล่นสงกรานต์ที่ไหนมาทำไมตัวเปียกขนาดนั้น
ก็ พ่อไปตัดหญ้าไง ตัดหญ้าเสร็จต้องมาทำกับข้าวกินอยู่เนี่ย
โอ้โหท่านผู้ชมดูดิน่าสงสารจังเลยอ่ะ คือคุณแม่จะทำเขาก็ไม่ให้ทำเขาบอกว่าเขาต้องการทำให้ภรรยากินอ่ะ คุณแม่จะไม่รู้จะพูดยังไง คุณแม่บอกว่าคุณแม่จะอุ่นเองอุ่นเองเขาบอกไม่ต้องเอามันนี่เดี๋ยวจะทำให้กินเนี่ย คุณแม่ก็เลยต้องตามใจเขาอะค่ะ เราเป็นภรรยาเราต้องตามใจสามีนะคะ เนี่ย นี่เสร็จแล้วนะคะน้ำพริกแมงดามะเขือเทศค่ะ นี่ก็อาหารเช้าของเรานะคะ วางไว้นี่ก่อน ต่อไปทำอะไรต่อจ้าเชฟไม่รู้
จะทอดปลาสักตัวครับ ปลา
อ๋อ
พันปีของคุณพ่อ ถนอมอาหารไว้กินได้ ยาวนานครับ
ใช่ค่ะ
อยากกินก็เปิดซิปเงี้ย
อืม อันนี้เราจะทอดปลาอะไร
แล้วก็ยื้อเอาเลือกจะกินอะไรมีสลิดด้วยนะ
เอาปลาสลิดพอเอาตัวเดียวเอาตัวหนึ่งพอ
หรือว่าจะเอาดุก
บอกเอาปลาสลิด
ดุกก็อร่อยนะ
ไหนดูซิเอามารีวิวหน่อยซิปลาสลิดอ่ะเอาตัวเดียวพอปิดเลยเดี๋ยวแมงหวี่จะเข้า นี่นะคะปลาสลิดที่เราตากเอาไว้นะคะ
แห้งจริงๆ
ใช่ แล้วก็ปิดกันแมงหวี่แมงวันเข้าไป ต่อไปนะคะคุณพ่อก็จะทอดนะคะ ใส่น้ำมันฟืบ
เรามีที่กรองน้ำมันด้วยนะครับ
ใช่เดี๋ยวรอให้มันเดือดนะคะแล้วเราถึงจะเอาปลาสลิดลงไปนะคะ โอ้โหท่านผู้ชมดูมันนานอ่ะเราตากไว้จนแห้งอ่ะมันเวลาคุณพ่อจะบ้างมันนะคะมันไม่เข้าอ่ะค่ะ
คุณพ่อลืมบ้างตั้งแต่แรกครับ โอเค
เรียบร้อย
แล้วปลาสลิดดำน้ำ
เดี๋ยวกระทะเราละ เพราะไม่ต้องไปกดมันหรอกให้น้ำมันมันร้อน
ตาลูก ตาลูก
แต่เขาดีขึ้นแล้วท่านผู้ชม
เขาเดินได้แล้วเดินสี่ขาตะแตะตะแตะแล้ว
เดิน
เขาแค่อักเสบ3 วันก็หายแล้วเนี่ยกลายเป็นจิงโจ้แล้ว
ใช่
นั่นไง
พ่อหนูอยากจะรู้เดี๋ยวต้องพูดก่อนทำไมต้องรีบมาทำอุ่นกับข้าวให้ภรรยาหนูบอกว่าหนูจะทำเอง
มันสายแล้วแม่ไม่กินข้าวเดี๋ยวก็เป็นโรคกระเพาะหรอก
เอาก็หนูก็ทำอยู่ทำไมต้องมาแย่งให้หนูจะทำอ่ะเพราะอะไรพ่อบอกหน่อยสิ
แม่ต้องเข้าใจนะ
ทำไม
พ่ออยู่กับแม่มาเนี่ยจะ 30 ปีแล้ว
อืม
นี่คือชีวิตประจำวันต้องหาข้าวหาน้ำให้แม่ให้ลูกกินตั้งแต่ไหนแล้วเห็นไหม
อืม อืม อืมอืม
แล้วแม่ก็ยังมาถามอีกว่าทำไมอ่ะ
อืมหนูก็ทำเคยทำให้พ่อกินมาตลอดเพราะอะไร
มันมี2ประเด็นนะแม่ประเด็นแรกคือมันเป็นหน้าที่
หน้าที่อะไร
สามีไง
อ๋อโอเค
ประเด็นที่2คือเราอยากทำด้วยมือเราให้คุณกินไง
อ๋อเพราะว่าพ่อรักอะไร
เรา ก็รักครอบครัวรักลูกรักเมียไง
นี่ท่านผู้ชมฟังเอานะคุณแม่ไม่ได้อะไรนะ เนี่ยเห็นไหม
เนี่ยพอเดี๋ยวไม่
พอแล้วพอแล้วปิดแก๊สเลยปิดแก๊สเลย โอ้โหพอเร็วๆ
หอมฉุยเลย
นี่เรียบร้อย
ถือ
เสร็จแล้วนะคะปลาสลิดทอดนะคะ
แล้วเราก็เก็บน้ำมัน
นี่ เรียบร้อยนะคะสองอย่างนะคะมีน้ำพริกแล้วก็มีปลาสลิดค่ะ อาหารเช้านะคะเอ้ยลืมไปอีกอย่างหนึ่งนะผู้ชมมีไข่ต้มด้วยนะคะนี่ ไข่ต้มซึ่งเมื่อกี้คุณแม่กำลังแกะนะคะแต่ว่ายังแกะไม่เสร็จนะคะ นี่ ลูกหนึ่งเดี๋ยวจะแกะนะคะ เนี่ยหน้าที่ของคุณแม่ก็คือการแกะไข่ท่านผู้ชม เขาให้คุณแม่แกะไข่แต่เขาไม่ให้คุณแม่ทำอาหารอย่างอื่นน่ะ ทำไมถึงอยากดูแลหนูอะพ่อ พ่อบอกหนูหน่อยสิ พ่อ
อืม
ทำไมถึงอยากดูแลหนูอ่ะ
เอาแม่ก็ถามอยู่นั่นน่ะทุกวันน่ะ
ทำไมถึงอยากดูแลหนูตลอดเวลาฮะ
เอาก็ถามอยู่นั่นทุกวันน่ะ
ไม่อยากรู้ทำไมถึงอยากดูแลหนูตลอดเวลาเพราะอะไรอยากรู้อะอยากท่านผู้ชมก็คงอยากรู้ด้วยแหละ
อนุบาลเขาก็คิดได้มั้ง
ไม่แต่พ่อมันไม่มีใครมีกระแสจิตหรือว่าเชื่อมจิตได้ถึงจะได้
จริงเหรอ
ใช่ถึงจะอาจจะรู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่คุณต้องพูดอะไรคุณคิดอะไรคุณต้องพูดออกมาอ่ะ
มีสิ ขออ้อมโลกหน่อยได้ไหม
ไม่ต้อง
เหรอ
เพราะอะไร
ก็เราเป็นครอบครัวเดียวกันเราเป็นสามีภรรยาเราอยู่ด้วยกันมา30 ปีไงคะ
พ่อรักหนูมากใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มานี่มาเร็วๆท่านผู้ชมดูท่านผู้ชมนี่คืออาหารเช้าของเรานะคะก็อย่างที่บอกนะคะ
แล้วข้าวเหนียวอ่ะ
นี่แล้วก็ข้าวเหนียวอยู่ในฝาชี นี่ค่ะไข่ด้วยนะคะ
นี่ฮะ
โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามากินข้าว
กันเล
กันเลย
ย
มาค่ะท่านผู้ชมมากินข้าวด้วยกันค่ะ
มาครับกินข้าวด้วยกันครับ
ข้าวเช้าเราสองคนตายายนะคะ ก็ อย่างที่เห็นนะคะก็คือมีน้ำพริก แมงดา นะคะ แล้วก็ปลาสลิดทอดนะคะแล้วก็มีไข่ต้มค่ะ อุ้ยห่อข้าวง่ายๆ ข้าวเหนียว ก็ข้าวเหนียวที่เหลือ จาก เมื่อวานตอนเย็น อร่อย แดดเริ่มมาละ เนาะ
เมื่อวานฝนตก ที่อื่นอ่ะ ตกไกลอ่ะ เชียงใหม่อะไรนู่นอ่ะ
ใช่ ฟ้าร้องอ่ะ ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ไข่เป็ดต้มนะคะ เนี่ย พ่อเขาแบบเสื้อยังเปียกเลยถ้าไม่ ไปตัดหญ้ามา
ตอนพ่อเป็นเด็กอ่ะ บ้านยากจนเนาะ เราเห็นลูกเขาอ่ะ เขาจะป้อนข้าวลูกเขาเขาเอาไข่เป็ดอ่ะ สับสับสับแล้วก็ โรยเกลือนิดนึงแล้วก็ผสมคลุกข้าวแล้วก็ป้อนลูกเขาอ่ะ ทำไมเห็นแล้วอยากกินจังเลยอ่ะตอนเป็นเด็กอ่ะ
อ๋อสมัยก่อนเนาะ
ตอนเป็นเด็กคุณพ่อเห็นมาม่าซองสลึงนะคุณพ่อจะได้กินเนี่ยต้องเป็นไข้ก่อนนะคุณย่าถึงจะเอาให้ <coughs> รีบหายนะเดี๋ยวแม่จะ ไปซื้อมาม่าให้กิน
อืม
สมัยก่อนนี้ บ้านหลังคามุงจากอยู่นะครับ <coughs> ไม่ใช่จากหญ้าแฝก
จริงท่านผู้ชม แล้วเดี๋ยวนี้อะไรก็เปลี่ยนไปเนาะ
ครับ พื้นบ้านเป็นอะไรรู้ไหม ไม้ไผ่สับอ่ะ
คนสมัยก่อนมันทุกข์ยากจริงๆนะปะนะ
ครับ
แล้วก็ มีความสุขดีเนาะ
ครับ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป
นี้ นี้การแข่งขันมันก็สูงอะไรๆมันก็เปลี่ยนไปค่ะ แต่อย่างว่า มันไม่มีอะไรจะ เหมือนเดิมหรอกทุกคนทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลา
มันต้องเปลี่ยนแปลงครับ
เหมือนอายุของเรานั่นแหละ เห็นกันอยู่หลัดๆยังหนุ่มยังสาวผ่านไปเจอกันอีกทีนึงอ้าวเฒ่าแล้วนี่ <laughs> เนาะ
ครับ เฒ่ากันไปก็ตายกันไป
บางคนก็ ยังอยู่บางคนก็ตายจากกันเงี้ย
เหมือนล่าสุดเนี่ย
อืม
เพื่อนกันคนรู้จักฮะ เขาก็เป็นสโตรกแล้ว เป็นสโตรกได้เดือนกว่าเขาก็เสียชีวิตครับ
อืม
รู้จักกัน
คุณแม่ก็เลย วิ่งเข้าใส่ ซากับพลคุกเห็นงูหรือเปล่าคะ
ไม่หรอก
อืม
ถ้าเป็นงูนะ พ้นทุกข์เขาไม่ใช่ยอม
ไวมากเลย กระโดดเข้าใส่แล้วจุ๊บมันจะน่าจะเป็นหนู
ตาเอ้ยอย่าไปรังแกเขาลูก
อัตตาชอบหนู
เห็นไหมขนาดขาไม่ดีอ่ะ
คน ทุก อืม
เขาหายแล้ว แม้แต่สัตว์เล็กสัตว์น้อยไล่เขาหมดแล้วตอนนี้
ไม่มีอะไรหยุดอัตตาได้ ขอให้วันนี้ เป็นวันที่ดีของทุกๆคนนะคะ
ใช่ครับ
ขอให้ทุกคนมีความสุขกายสบายใจ อยู่ด้วยกันเป็นนานๆอยู่เป็นครอบครัว อยู่เป็น Family on tour ไปด้วยกันนานๆเนาะ
ครับ
อยู่กันจนจากกันไปข้างหนึ่งอะท่านผู้ชม ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันไปนะ มีอะไรก็แบ่งปันกัน ให้กำลังใจกันไปนะ
ครับ
คุณแม่ก็อยากจะใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นเหมือน เป็นบ้านหลังหนึ่งอะค่ะ ที่เหมือนเราอยู่ด้วยกันเป็นญาติกัน มีอะไรก็พูดกันคุยกันได้ทุกเรื่องเลยทุกคน มันลิ้นเหมือนลิ้นกับฟันอะ ก็มีทะเลาะกันบ้าง มีไม่เข้าใจกันบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดา คุณแม่ให้ต้องการให้ชีวิตมันเป็นไปตามธรรมชาติแบบนี้แหละ เราสองคนตายายก็ จะใช้ชีวิต ตามความเป็นจริงอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนี่แหละเป็นชีวิตจริง ตื่นเช้ามาก็ทำนู่นทำนี่ไป งองงแงงๆกันนะ
ครับ
สร้างชีวิตสร้างอนาคตไป อยู่ไปเหมือนกับไม่ได้แตกต่างจากทุกคนหรอก แต่ว่าเพียงแต่ว่า เหตุปัจจัยอาจจะไม่ได้ สมบูรณ์แบบเท่าไหร่ แต่ว่าก็เป็นชีวิตที่ ธรรมชาติเนาะ
ครับ
อ่ะพ่ออยากจะฝากอะไรท่านผู้ชมไหม
ก็
เดี๋ยวจะไปทำงานต่อกินข้าวเสร็จ
อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้คุณพ่อและคุณแม่ด้วยนะครับ สำหรับทุกคนที่เป็นห่วงน้องอัตตาน้องอัตตาเริ่มดีแล้วนะครับ
ขอบคุณที่เป็นห่วงพ่อ
ขอบคุณที่เป็นห่วง
เมื่อ FC หลายๆท่านก็แนะนำอะไรหลายอย่างมา
ขอบคุณที่เป็นห่วงไอ้ลูกชายตัวเล็กตัวดื้อของคุณพ่อนะครับ
นอกจากขันห้าขันห้านี่ดื้ออันดับหนึ่ง
ใช่
ให้ขันห้าเป็นลูกพี่
ลูกพี่ครับอันนี้เป็นลูกน้องขันห้าอยู่นะครับ
ใช่ <laughs>
เป็นเรื่องวุ่นๆที่คุณพ่อครับ
เริ่ม ขันห้าพ่อเล่าให้ขันห้าเดี๋ยวนี้เขาขึ้นไปนอนบนดาดฟ้ากับเราอ่ะ
ครับเขานอนดีนะครับ เขาขึ้นไปบนเขาจะนอนบนดาดฟ้าเขานอนนิ่งเขาไม่ซนเลย
จะนอนตรงหน้าต่างคุณแม่จะเปิดหน้าต่างให้เขาบานหนึ่งให้เขามองออกไปข้างนอกเขาคงจะอึดอัดอะทุกคน
ครับ
เขาชอบให้นอนแบบเขาชอบให้แบบเปิดหน้าต่างให้เห็นข้างนอกอะค่ะเขาไม่ชอบให้เห็นแบบเขาไม่ชอบให้แบบปิดผ้าม่านหมดอะค่ะ คุณแม่เริ่มสังเกตแล้ว อย่าปิด สังเกตไหมที่เขานั่งตรงรองเท้าอะ เพราะตรงรองเท้ามันจะเป็นแค่คล้ายกระจกใช่ไหมที่สามารถมองออกไปข้างนอกได้เพราะเขาจะอยู่ตรงนั้น
ใช่ครับเป็นอะคริลิก
ใช่แล้วทีนี้ พอเวลาจะนอนนะคะ เราปิดม่านหมดใช่ไหมคะเขาไม่ชอบเขาก็เลยดิ้นเขาก็เลยอยากออกไปเที่ยวเงี้ยแต่พอขึ้นไปนอนบนดาดฟ้าคุณแม่จะ เปิดหน้าต่างให้เขา เขาก็จะนอนตรงนั้นนะคะตรงหน้าต่างเนาะ
ครับ
จนถึงเช้าเลยค่ะ ทุก3 คืนแล้วเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าคืนที่4เขาจะเบื่อแล้วหนีเที่ยวหรือเปล่าไม่รู้นะ
<laughs>
เราก็ไม่อยากขังกรงเขาเนาะ โอเคค่ะทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ ก็รักทุกคนมากนะคะ อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพอยู่กันไปนานๆนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกเหตุปัจจัยนะคะขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุกคนมอบให้
ครับ
FC ท่านมอบให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณคร
ค่ะบ๊ายับายค่ะทุกคน
บ
บ๊ายบาย ก็กินเสร็จแล้วก็
แยกย้ายกันทำงานต่อ
ใช่ค่ะมีงานหลายอย่างที่เราต้องจัดการมันยังไม่เข้าระบบเข้าที่เข้าทางค่ะ ก็ เดี๋ยววันนี้เช้าเนี่ยคุณพ่อก็ไปตัดหญ้า
ปลาสลิดนี่มันจริงๆเนาะแม่เนาะ
อร่อย
อร่อยมาก เราตากแห้งอย่างเงี้ยเรา
ตำน้ำพริกก็ได้อะ
<coughs> เขาเรียก ใส่เกลือใส่อะไรแล้วเราตากแห้งทิ้งไว้อย่างเงี้ยอร่อยอะ แซ่บมาก
อืม อืม
ทำไมอ่ะทำไมแม่ถึงเอาหัวไว้ให้พ่ออ่ะเนี่ย
เหลือนี่ก็กินตอนเที่ยงเพิ่มได้อีกไข่เหลือลูก